แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ แหม่มบ๊อบ
ผู้ชมเรานอนคืนเดียวที่ Dream Phuket Hotel and Spa นะ ดูดิตื่นมาเช้าเมียแผงล่างเลยดูดิโอ้โหแผงล่าง เดี๋ยวชาวประมงจะมาจับกินเลยนะ
นี่ไงกำลังบอกส่งเสียงออกไปเลย จะมีนางเงือกกรุณาเอาอวนดักไว้จับได้เลย
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมออกทะเล แต่ว่าไม่ได้ออกธรรมดาธรรมดานะคะ เราจะออกด้วยเรือยอชแบบนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวป๋าพาคุณผู้ชมชมเรือก่อนเนาะ
ไปชมเรือก่อนไอจะปล่อยนางเงือกลงน้ำอ่ะ
น้องมิ้งน้องมิ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมิ้งสวัสดีค่ะ
น้องมิ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่บ๊อบพี่แหม่มเชิญ้ค่ะ
โอ ย นี่พวกเราขึ้นไปแอบถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วแอบเป็นนางเงือกน้อยมิ้งขาเรือลำนี้เขาเรียกว่าเรืออะไร
เรือลำนี้จริงๆ เป็นรุ่น Leopard 46 ค่ะชื่อเรือชื่อลันนา
ก็คือเรือยอชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลันนาโอ้
Welcome นะคะ Discover Catamaran ค่ะ
นี่แหละเราก็อุตส่าห์มาเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมออกไปดูกลางทะเลในราคาที่สามารถแตะได้
ส่วนมากคนนึกถึงเรือยอชต์เขาจะคิดถึงแบบราคาโอ้มันสูงมากเลยหรือไม่แบบไม่สะดวกที่ไปเที่ยวอ่ะ
วันนี้เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนความคิด
จริงๆ แล้วเรือยอชต์เนี่ยทุกคนสัมผัสได้ขึ้นได้หมดเลยละค่ะ อย่างเรือลำนี้รองรับได้ 20 กว่าคน เรามาเนี่ยก็ไม่ได้ออกตังค์คนเดียวถูกไหมคะ หารกันแล้วตกเหลือคนละประมาณ 3,000 กว่าบาทค่ะ
เรือเนี่ยจริงๆ จะมีเรือเล็ก dinghy ไว้เวลารับส่งลูกค้าขึ้นเกาะ มีน้ำนะคะ มีบริการแล้วก็จะมีเครื่องบาร์บีคิวอยู่หลังเรือด้วยค่ะ
โอ้โห หอมเลยอะ
บาร์บีคิวบนเรือแม่โอ้โห
ใช่ ค่ะโซนอ่าวพังงาเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เจอชาวประมงค่อนข้างสูงเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แหม่มพี่มาไปเที่ยวนะคะ ถ้าเจอชาวประมงเนี่ยเขามาเทียบท่าสามารถที่จะซื้อซีฟู้ดแล้วก็ให้โฮสเตสของเราบริการให้บนเรือได้เลยค่ะ
ย่างเลย
ผู้โดยสารจริงๆ เนี่ยจะรับอยู่ที่maximum บนเรือลำนี้ 25 ท่านนะคะ บนเรือเนี่ยจะมีกัปตันนะคะ แล้วก็มีลูกเรือ แล้วก็จะมีโฮสเตสให้บริการค่ะ
ก็คือคอยดูแลทั้งหมด 20 ท่านเนี่ยบนเรือตลอดหัวละเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ ถ้าเป็นจอยเนี่ยจะอยู่ที่ราคาเต็ม
สำหรับ one day trip
4,500 ค่ะ ราคาคนไทยจะเริ่มต้น 3,000 กว่าๆ
รับรองว่าคุณผู้ชมมาแล้วจะพบกับความประทับใจที่ยากจะลืมเลือน
ในส่วนของเรือยอชเองเนี่ยค่ะ ก็จะมี Facility ของห้องครัวนะคะ
โอ้
สามารถที่จะทำกับข้าวด้านในได้ มีห้องนั่งเล่นด้านใน ซ้ายขวาเนี่ยลงไปจะมีตัว cabin ค่ะ มีห้องนอนด้วย เผื่อพี่แหม่มพี่บ๊อบอยากจะมาลอง overnight
นอกจากเรือลำนี้จะมีแบบเช้าไปเย็นกลับแล้วยังมีแบบค้างคืนนอนกันบนเรือด้วยค่ะ ใครสนใจนอนดูดาวบนเรือกลางทะเลเนี่ยติดต่อไปได้เลย ตอนนี้ตามป่าบ๊อบไปดูก่อนไหมว่าในเรือนี้ห้องนงห้องน้ำห้องนอนเป็นอย่างไร
ลำนี้มีกี่ห้องนอน
สี่ห้องนอนค่ะ
สี่ห้องนอน
เป็นสี่ cabin ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ ลูกค้าที่มา overnight เนี่ยจะชอบไปนอนดูดาวค่ะ cabin เนี่ยเอาไว้นอนพักผ่อนจริงๆ
ครับ
แต่สุดท้ายลูกค้าจะชอบ spend time ข้างหน้าที่เป็นหน้าเน็ต
ชมดาวชมอากาศแบบน้องมิ้งอันนี้เป็นห้องน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
กว้างมากเลย ผู้ชมครับ ห้องนอนมันไซส์พอดีเลย มีพัดลมเล็กๆ มันแบบเหมือนในโรงแรมเลยแหม่มต้องชอบอันนี้แน่
Jobjab and Bob jobjab and Bob jobjab and Bob jobjab.
แม่มแม่มแม่ม
เมียกำลังเมาคลื่น
เมาเพลงป่ะเมาเครื่อง
อ๋อเหรอเมาคลื่นเมาคลื่น
เราออกเรือแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปเกาะตรงพังงาเพราะว่าเขาบอกเกาะมันสวยมากเลยอะ
จะพาเราไปดูเกาะนะ
ตอนพาไปต้องมีคนนำเรานิดนึงชื่อลูกหยี
ครับ ใครครับ ลูกหยีครับผม
ลูกหยีสวัสดีคร
ลูกหยีสวัสดีครัับโอ้โหลูกหยีมา
บ เชิญเชิญเชิญนั่งนี่
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปต่อกันที่เกาะพนักกับเกาะห้องนะครับใช้เวลาเดินเรือสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงค่ะ
นักท่องเที่ยวทั่วไปสิ่งที่เขาจะได้ทำ activity เขาคือ
คือเราจะได้พายเรือแคนูลอดเข้าไปในถ้ำนะฮะ
เราสามารถจอด and ลงเล่นน้ำ
ตรงไหน
and ขึ้นไปชายหาดอะไรแบบนี้ด้วยได้ไหม
ที่ปลอดภัยก็ได้
ได้ค่ะเวลาที่เราไปถึงฝั่งโซนนู้นจะมีน้ำขึ้นน้ำลงพอน้ำลงลูกค้าก็สามารถที่จะขึ้นไปเล่นที่อ่าวหาดลิงได้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้พายเรือแคนูด้วยค่ะ
ใครอยากมี moment อารมณ์แบบว่าวันนี้ปลอมตัวเป็นเศรษฐีสักวันหนึ่งการล่องเรือยอชต์นี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ บนเรือก็จะมีพนักงานดูแลเราอย่างดีค่ะ ทั้งข้าวปลาอาหารเครื่องดื่มอุ้ยเขาเตรียมให้เราพร้อมสรรพวิวข้างหน้าเนี่ยก็สวยมากเลยนะคะ จะร้องรำทำเพลงเต้นให้สุดสวิงริงโก้ขนาดไหนโอ้ยได้เลย
ที่นี่ก็คือเกาะพนักค่ะก็จะเป็นจุดเล่นแคนูแล้วก็ปีนป่ายเขาแล้วก็ว่ายน้ำลอดถ้ำค่ะ
หมายถึงว่าพอนักท่องเที่ยวมาถึงเราก็สามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงทำกิจกรรมในนี้ได้เลย
เห็นบรรยากาศแล้วก็ต้องร้องโอ้โห ต้องหาเวลาไปแบบแหม่มบ๊อบให้ได้ค่ะ คุ้มค่ามากจริงๆ หวังว่าทริปนี้น่าจะเป็นทริปในฝันที่จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปค่ะ ถ้าได้มีโอกาสไปล่องแบบนี้นะ ความประทับใจยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ จู่ๆก็มีเรือชาวประมงแล่นเข้ามาไกลๆ ซึ่งในอ่าวพังงาเนี่ยก็จะมีชาวประมงอยู่มากมายนะคะ นั่นแน่เรือลำนี้เป็นเรือหากุ้งค่ะ เอาพวกเรากวักมือและกวักมือเรือให้เข้ามาไกลๆแล้วจะซื้อกุ้งกันสดๆ แล้วก็ปิ้งย่างกันบนเรือเลยค่ะ
ผู้ชมครับ เราคือเจอชาวประมง เราซื้ออาหารทะเลแบบสดๆเลย เราได้กุ้งทะเลกุ้งทะเล เดี๋ยวเราจะมาปิ้งปิ้งย่างย่างบนเรือเรา โอ้ เด้งดึงดึงเลยเด้งดึงดึงเลย แม่ ผมเพิ่งไปจับกุ้งมา
โอ้โหอย่ามาพึ่งสิฉันเห็นเรือมาขายอยู่เมื่อแมปเมื่อกี้
ฮะเราอุดหนุนชาวประมงบ้าง
เหรอครับ
ใช่
ดูดีเนาะ
ให้เขามีอาชีพด้วย
วันหลังอ่ะช่วยไปจับเองดีกว่ามันจะดูฟินกว่านี้อ้าว โอ้ป๋า
นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ในการมาล่องเรือที่อ่าวพังงา เราก็จะเจอชาวประมงแบบนี้ซื้ออาหารทะเลกันสดๆได้เลย ดูสิกุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นปิ้งเลยปิ้งเลย
พร้อมแล้วสั่งโต๊ะเลย
ปกติใครมาร่องเรือกับทีม Discover Catamaran เขาก็จะมีอาหารเตรียมไว้ให้นะคะ โดยมีแม่ครัวมาทำให้บนเรือแบบนี้เลยค่ะ อาหารทะเลสารพัดแบบที่เห็นเขาก็จะจัดเต็มแบบนี้เลย
โอ้
เย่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 
สดๆเลยป๋าวิธี การกินหอยนะคะให้หยิบงี้
เนี่ย อาหารมื้อเที่ยง
บนเรือ
บนเรือก็จะเป็นอาหารทะเลเมื่อกี้ที่เราอุดหนุนชาวประมงเราซื้ออาหารทะเลสดๆเราปิ้งดูดิกุ้งมาแล้วแม่บ้าน เขามาทำข้าวผัดให้ด้วย
ทำสดๆในนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะผัดกันตรงนี้เลย กุ้งหวานกุ้งหวานมาก
ผมกินทั้งเปลือกเลย
เหรอ
เขาบอกเป็นวิตามินซี Thank you แม่ครัวอร่อยมากเลยยกนิ้ว
สุดยอดเลยค่ะ อร่อยค่ะ
ผู้ชมครับ เรารู้สึกแบบเป็นวันพิเศษที่จะพาแมมออกมาเที่ยว
เพราะว่าป๋าชอบทะเลมากคุณผู้ชมป๋าเป็นคนที่เติบโตมากับทะเล
เรือ ครับ
เล่น surfboard เล่นโอ้โหทุกอย่างอยู่ในทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาทะเลของเขาคือสวรรค์หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหการนั่งเรือยอชต์มันต้องใช้เงินแบบจำนวนมหาต้องเป็นมหาเศรษฐีหรือเปล่าจริงๆเดี๋ยวนี้เขามีทริปแบบนี้ให้เราสามารถสัมผัสได้
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำ มหาเศรษฐี ใช่
อย่างน้อยเนี่ยเป็นทริปพิเศษพิเศษคู่รักใช่ป่ะมากันเป็นคู่รักหรือพาครอบครัวมาเที่ยวก็ตกหัวหนึ่งก็ประมาณ 3,000 บาทสำหรับคนไทย
เรารู้สึกแบบ ปัญหาที่เรามีบนบกมันจะหายไปหลังจากเราออกมาเล่นเรือใช่ไหมมีปัญหาอะไร
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
ออกมาเล่นทะเลจะหายไปเลยโอ้
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอจริงเหรอจุ๊บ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 
ย โอเคทำไมต้องจุ๊บแบบนี้เลยฮะ
เดี๋ยวเปียกแล้วไม่ได้จุ๊บ
โอ้ย
นี่คือความสุขที่คุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้ค่ะ ราคาไม่สูงเกินเอื้อมนะคะ หลักพันค่ะ มากันหลาย ๆ คนหารกันก็ตกอยู่ที่คนละ 3,000 นิด ๆ ค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้เจอวิวแบบที่แหม่มบ๊อบเจอ ทานอาหารแบบที่แหม่มบ๊อบหม่ำจะเช้าไปเย็นกลับหรือใครอยากค้างคืนชมดาวกลางทะเลเขาก็มีให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรค่ะ สุขง่าย ๆ สบายกระเป๋าที่นี่ที่เดียวเมืองไทยของเรา